สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ Ohm Gunner community ของแฟนบอลอาร์เซนอลครับก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับคอมเมนต์ขอให้อยู่ในพื้นฐานของการให้เกียรติกันนะครับและรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง แล้วก็คอมเมนต์กันอย่างสุภาพกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับมีข่าวสารอาร์เซนอลมาอัปเดตกันนะครับผมเป็นเรื่องราวของไคฮาแวร์ตนะครับกับภรรยาที่ต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับผมนิโก้วิลเลียมส์ครับตัวเลือกแรกในตำแหน่งริมเส้นนะครับ การรั้งตัวกาเบรียลมากัลเญสและการเงินที่แข็งแกร่งของทีมนะครับมาดูว่าในส่วนของเนื้อหาข่าวจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมมาดูในส่วนของความเคลื่อนไหวแรกนะครับเป็นไคฮาแวร์ตครับ ต้อนรับลูกคนแรกกับภรรยาโซเฟียเวเบอร์นะครับพร้อมแบ่งปันช่วงเวลาสุดซึ้งกับแฟนๆทางโซเชียลมีเดีย ไคฮาแวร์ตครับสตาร์ของอาร์เซนอลครับได้ต้อนรับลูกคนแรกของเขากับคู่รักโซเฟียเวเบอร์นะครับ ดาวเตะทีมชาติเยอรมันครับซึ่งกำลังพักรักษาตัวอาการบาดเจ็บได้แชร์ข่าวดีเกี่ยวกับการเกิดของลูกชายเมื่อเช้าวันพุธที่ผ่านมาผ่านโพสต์สุดซึ้งบนอินสตาแกรมโดยทั้งคู่ได้โพสต์ภาพมือของลูกน้อยพร้อมข้อความว่ายินดีต้อนรับสู่โลกเจ้าตัวเล็กของเรา เรารักเจ้ามากเหลือเกินย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนครับฮาแวร์ตซึ่งเซ็นสัญญากับอาร์เซนอลในปี 2023 ครับได้ยืนยันว่าทั้งคู่กำลังจะมีลูกคนแรกนะครับโดยพวกเขาได้โพสต์ภาพกอดกันอย่างอบอุ่นพร้อมให้แฟนๆเห็นท้องที่เริ่มโตของโซเฟียเป็นครั้งแรกไคครับวางมือลงบนท้องของเธออย่างอ่อนโยนในภาพถ่ายขาวดำขณะที่โซเฟียเรียกการตั้งครรภ์ของเธอว่าพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราอย่างไรก็ตามครับหลังจากนั้นไม่นานครับโซเฟียเวเบอร์ก็กลายเป็นเป้าหมายของเหล่าคอมเมนต์ทางโซเชียลมีเดียนะครับหลังจากที่อาร์เซนอลตกรอบ FA ครับโดยมีผู้ใช้บางคนนะครับส่งข้อความดูหมิ่นเธออย่างรุนแรงนะครับฮาแวร์ตนะครับพลาดจุดโทษในเกมที่อาร์เซนอลแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการดวลจุดโทษเมื่อวันอาทิตย์ก่อนที่ภรรยาของเขานะครับจะนำข้อความแย่ๆบางส่วนที่ได้รับมาโพสต์ลงบนอินสตาแกรมนะครับบางข้อความพุ่งเป้าไปที่การตั้งครรภ์ของเธอนะครับซึ่งโซเฟียนะครับถึงกับบอกว่าช็อกมากและเสริมว่าฉันหวังว่าคุณจะรู้สึกละอายใจในสิ่งที่คุณทำ อาร์เซนอลครับได้แจ้งความกับตำรวจนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้และกำลังร่วมมือกับบริษัทข้อมูลเฉพาะทางนะครับ Signify นะครับเพื่อตรวจสอบตัวตนของผู้กระทำผิดนะครับมิเกลอาร์เตต้านะครับกุนซือของอาร์เซนอลนี่ถึงกับออกมาบอกว่ามันเหลือเชื่อมากนะครับเราจำเป็นต้องทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะการปล่อยให้มันเกิดขึ้นและไม่จัดการมันมันมีผลกระทบที่ร้ายแรงนี่เป็นเรื่องที่ต้องกำจัดออกจากวงการฟุตบอลเพราะมันเกิดจากผลการแข่งขันเพียงครั้งเดียวไม่มีอุตสาหกรรมไหนเป็นแบบนี้อีกแล้วเมื่อวันที่ 27 ธันวาคมครับเราชนะอิปสวิชทาวน์ 1-0 และไคเป็นคนยิงได้สนามทั้งสนามร้องเพลงให้เขาแล้วผ่านมาแค่ 20 วันทำไมมุมมองถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้พวกเราทุกคนมีส่วนรับผิดชอบสื่อก็เช่นกันเราต้องตระหนักถึงสิ่งที่พูดและวิธีที่เรานำเสนอข่าวสารมันกระทบผมกระทบเขาและกระทบทุกคนในวงการฟุตบอลเราอาจจะต้องยอมรับว่านี่คือส่วนหนึ่งของงานแต่ต้องมีขีดจำกัดที่ชัดเจน เราทุ่มเทความสนใจไปที่เทคโนโลยีและอนาคตของฟุตบอล แต่สิ่งที่ควรเกิดขึ้นต่อไปคือการเหยียดหยาม และการคุกคามแบบนี้ต้องหมดไป มันต้องไม่เกิดขึ้นอีก มิเกลอาร์เตต้านะครับเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับที่ฮาแวร์ตซ์และโซเฟียและก็ลูกของเขาเนี่ยเคยโดนคุกคามนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นโมเมนต์ดีๆนะครับที่ฮาแวร์ตซ์และก็แฟนของเขานะครับภรรยาของเขาเนี่ยได้โพสต์อินสตาแกรมแล้วก็เรียกได้ว่ามีความสุขกันมากๆเลยครับสำหรับลูกชายคนแรกของทั้งสองคนเลยครับผม ก็ขอแสดงความยินดีกับไคฮาแวร์ตซ์และภรรยาโซเฟียด้วยนะครับ มาดูในส่วนต่อไปนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวที่มิเกลเมริโนครับตอบกับโพสต์ของนิโก้วิลเลียมส์นะครับ นิโก้วิลเลียมครับยังคงมีทีท่านะครับผ่อนคลายและอารมณ์ดีแม้จะมีข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยมีรายงานว่าอาร์เซนอลนะครับกำลังจับตาดูปีกชาวสเปนอย่างใกล้ชิด ทีมของมิเกลอาร์เตต้าครับคาดว่าจะเสริมแนวรุกนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากไม่สามารถดึงผู้เล่นใหม่เข้ามาในเดือนมกราคม อาร์เซนอลครับเคยพยายามคว้าตัวโอลิวัตกินครับแต่แอสตันวิลล่ากลับเลือกปล่อยจอห์นดูรานแทน หลังจากตลาดปิดครับอาการบาดเจ็บของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่และไคฮาแวร์ตซ์นะครับทำให้ทีมขาดตัวเลือกในแนวรุก ด้วยเหตุนี้นะครับวิลเลียมส์นะครับจึงถูกมองว่าเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้ในการเสริมริมเส้นของอาร์เซนอลและแฟนๆก็เริ่มตื่นเต้นกับโอกาสที่เขาอาจจะย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลนะครับ ปฏิกิริยาของเมริโน่นะครับจุดกระแสข่าวลือเพิ่มขึ้นนะครับขณะเดียวกันนะครับเมริโน่นะครับก็กำลังโชว์ฟอร์มได้ดีในบทบาทกองหน้าจำเป็น แต่บางครั้งก็อาจจะหายไปในบางเกมได้นะครับและการตอบโต้ล่าสุดของมิเกลเมริโน่กับวิลเลียมส์ในโลกออนไลน์ยิ่งเพิ่มกระแสข่าวลือมากขึ้นไปอีกนะครับอาร์เซนอลครับยังคงให้ความสนใจในตัวนิโก้วิลเลียมส์อย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะเมื่อมาร์ติเนลลี่ยังโชว์ฟอร์มไม่คงเส้นคงวาในฤดูกาลนี้ ผลงานของวิลเลียมส์นะครับและการแข่งขันแย่งตัวกับบาร์ซ่าและเชลซี วิลเลียมส์และเมริโน่ครับเพิ่งลงเล่นให้กับทีมชาติสเปนในเกมที่พบกับเนเธอร์แลนด์เมื่อวันที่ 23 มีนาคมนะครับหลังจากที่วิลเลียมส์นะครับโพสต์อินสตาแกรมนะครับพร้อมแคปชั่นว่า Mission Complete นะครับซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้เล่นพรีเมียร์ลีกหลายคนนะครับรวมถึงดีนฮุยเซนนะครับและเปโดรเพโรนะครับแต่สิ่งที่สร้างความสนใจมากที่สุดก็คือเมริโน่นะครับกดถูกใจโพสต์ของวิลเลียมนะครับซึ่งทำให้แฟนๆเนี่ยคาดเดาว่าอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตที่เอมิเรตส์ก็ได้นะครับ ตามรายงานของ The Athletic นะครับอาร์เซนอลให้ความสนใจในตัวของวิลเลียมส์มาอย่างยาวนานนะครับแต่พวกเขาต้องแข่งขันกับบาร์เซโลนาและเชลซีที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของปีกวัย 22 ปีรายนี้เช่นกัน ในฤดูกาลนี้ครับวิลเลียมลงสนามไป 37 นัดครับยิงได้ 9 ประตู และทำไปอีก 7 แอสซิสต์นะครับซึ่งเป็นการสานต่อฟอร์มยอดเยี่ยมจากฤดูกาลที่แล้วที่เขามีส่วนร่วมโดยตรงกับประตูถึง 24 ประตูนะครับตัวเลือกอื่นของอาร์เซนอลครับอาเดโมลาลุกแมนและไบรอันเอมบูโมนะครับแม้ว่าวิลเลียมส์นะครับจะเป็นเป้าหมายหลักแต่อาร์เซนอลก็กำลังพิจารณาตัวเลือกแนวรุกตัวอื่นด้วยนะครับตามรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับอาร์เซนอลกำลังจับตาดูอาเดโมลาลุกแมนนะครับโดยมีตัวแทนของสโมสรเดินทางไปชมฟอร์มของเขาถึงอิตาลี ขณะเดียวกันพวกเขายังให้ความสนใจไบรอัน เอ็มบูโมนะครับปีกของเบรนท์ฟอร์ดซึ่งสัญญาจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า แม้ว่าการย้ายทีมของนักเตะเหล่านี้จะยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับแต่เหมือนว่าอาร์เซนอลมุ่งมั่นที่จะเสริมเกมรุกอย่างจริงจังในตลาดซื้อขายรอบนี้นะครับซึ่งนิโก้วิลเลียมส์เนี่ยน่าจะเป็นเป้าหมายหลักของอาร์เซนอลนะครับผมเป็นตัวที่มาก่อนอเดโมลาลูกแมนแล้วก็ไบรอันเอมบูโมแน่นอนนะครับเพราะว่าฟอร์มการเล่นแล้วก็ความพริ้วของเขาแล้วก็ความเฉียบคมในการจบสกอร์นี่ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับสำหรับนิโก้แฟนๆอาร์เซนอลที่ผมเห็นมาคอมเมนต์ในคลิปก่อนๆเนี่ยก็มีแต่คนอยากได้นิโก้วิลเลียมส์นะครับส่วนตัวผมก็มองว่านิโก้เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในตำแหน่งปีกที่จะมาแทนกาเบรียลมาติเนลลี่แล้วก็เรนโลทรอสซานะครับผม มาดูในความเคลื่อนไหวต่อไปนะครับเป็นการต่อสัญญากับกาเบรียลมากัลเญสนะครับกาเบรียลมากัลเญสครับเตรียมต่อสัญญากับอาร์เซนอลนะครับหลังข่าวลือย้ายทีมถูกปฏิเสธอาร์เซนอลครับมีแนวโน้มต่อสัญญากับกาเบรียลมากัลเญสมากกว่าที่จะปล่อยให้เขาไปสู่ลีกซาอุดิอาระเบียนะครับตามรายงานของมิกบราวน์นะครับอดีตหัวหน้าแมวมองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับซึ่งยังคงมีเครือข่ายในวงการฟุตบอลให้สัมภาษณ์กับฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับว่าข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายทีมของกาเบรียลไปยังซาอุดิอาระเบียโปรลีกนั้นไม่น่าจะเป็นความจริงกาเบรียลครับกลับมาร่วมทีมอาร์เซนอลที่เอมิเรตส์สเตเดียมหลังเสร็จสิ้นภารกิจรับใช้ทีมชาติบราซิลโดยเขาจะเป็นกำลังสำคัญของทีมในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนส์ลีกในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลทีมในซาอุดิอาระเบียครับพร้อมยื่นข้อเสนอก้อนโตแต่อาร์เซนอลเดินหน้าต่อสัญญาแม้ในสนามเขาจะเป็นกำลังหลักของทีมครับแต่อนาคตของกองหลังวัย 27 ปีรายนี้นะครับยังคงไม่แน่นอนเนื่องจากอัลนาเซอร์นะครับทีมจากซาอุดิอาระเบียกำลังเตรียมยื่นข้อเสนอมหาศาลเพื่อล่าตัวเขาไปร่วมทีม อย่างไรก็ตามครับฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับรายงานเมื่อวันที่ 25 มีนาคมว่าอาร์เซนอลกำลังเตรียมยื่นข้อเสนอฉบับใหม่ให้กับกาเบรียลซึ่งเหลือสัญญาอีก 2 ปี อาร์เตต้าครับเห็นว่ากาเบรียลและคู่หูแนวรับของเขาอย่างวิลเลียมซาลิบานะครับเป็นรากฐานสำคัญของสโมสรและคาดหวังอย่างยิ่งว่ากองหลังชาวบราซิลจะยอมรับสัญญาระยะยาวฉบับใหม่ อาร์เซนอลไม่ยอมตกเป็นเหยื่อของเกมเอเย่นกาเบรียลนะครับไม่ได้เป็นผู้เล่นเพียงคนเดียวนะครับที่ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้โดยซาลิบาก็กำลังตกเป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริดเช่นกันแต่อาร์เซนอลครับต้องการรั้งทั้งสองคนไว้กับทีมมิกบราวน์นะครับซึ่งเคยมีบทบาทสำคัญในการดึงตัวผู้เล่นระดับท็อปให้กับแมนยูไนเต็ดนะครับเชื่อว่าข่าวลือเกี่ยวกับกาเบรียลถูกสร้างขึ้นโดยเอเย่นของนักเตะนะครับ ข่าวลือแบบนี้นะครับส่วนใหญ่มาจากเอเย่นพวกเขาพยายามสร้างกระแสให้ลูกค้าของตัวเองเป็นที่พูดถึงทั้งในสื่อและในวงการฟุตบอลบราวน์กล่าวกับฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับจากนั้นนะครับเขาก็ไปคุยกับผู้จัดการทีมว่าทีมนี้สนใจนักเตะผมทั้งที่ความจริงอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นพวกเขาแค่พยายามกระตุ้นตลาดเท่านั้นการที่กาเบรียลจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่เป็นสิ่งที่มีแนวโน้มมากกว่าเพราะอาร์เซนอลไม่น่าจะปล่อยเขาออกจากทีมแน่นอนอาร์เซนอลครับจำเป็นต้องรั้งกาเบรียลไว้เพื่อรุ้นแชมป์แม้ว่านักเตะหลายคนครับจะเลือกย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียโปรลีกเนี่ยครับเพราะค่าจ้างมหาศาลที่ได้รับจากสโมสรที่มีรัฐเป็นเจ้าของ แต่สำหรับอาร์เซนอลแล้วนะครับการเสียกาเบรียลจะเป็นความเสียหายครั้งใหญ่ แม้ว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับอาจจะย้ายไปซาอุดินะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่สถานการณ์ของกาเบรียลนั้นแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงนะครับซาลาห์เนี่ยมีอายุ 32 ปีแล้วนะครับแล้วก็มาจากภูมิภาคอาหรับด้วย แล้วก็คว้าแชมป์ทุกรายการกับลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับแต่ส่วนกาเบรียลเนี่ยยังอยู่ในช่วงสำคัญของอาชีพค้าแข้งกับอาร์เซนอลและเขาต้องรู้ดีว่าหากไม่มีเขาอาร์เซนอลอาจจะต้องรอความสำเร็จไปอีกนานนะครับด้วยเหตุนี้นะครับอาร์เซนอลจึงต้องทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่จะต่อสัญญาและรักษากาเบรียลไว้เป็นแกนหลักของทีมต่อไป มาดูในส่วนต่อไปนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของความแข็งแกร่งของการเงินของทีมอาร์เซนอลนะครับโดยมิเกลอาร์เตต้านะครับสร้างความได้เปรียบให้กับอาร์เซนอลในตลาดนักเตะนะครับผมตลอดช่วงตลาดซื้อขายนักเตะฤดูร้อน 4 ครั้งที่ผ่านมาครับหลังจากที่มิเกลอาร์เตต้านะครับเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมของอาร์เซนอลมีถึง 3 ครั้งนะครับที่สโมสรใช้เงินเกิน 100 ล้านปอนด์ และอีกครั้งหนึ่งนะครับพวกเขาทุ่มเงิน 50 ล้านปอนด์คว้าตัวโทมัสปาเตและ 25 ล้านปอนด์เพื่อซื้อกาเบรียลมากัลเญสซึ่งเป็นการลงทุนที่สำคัญ หลังจากนั้นครับแนวทางการซื้อนักเตะเปลี่ยนไปโดยอาร์เซนอลเริ่มมองหาผู้เล่นที่อายุน้อยเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้ทีมก่อนที่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับสโมสรจะปรับกลยุทธ์อีกครั้งโดยการเสริมจุดที่ขาดโดยได้มิเกลเมริโนและทำสัญญาถาวรกับดาวิดรายานั่นเอง ผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับการใช้จ่ายมหาศาลนี้ได้รับการพิสูจน์ว่าคุ้มค่านะครับอาร์เซนอลกำลังจะจบอันดับรองแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน ซึ่งแฟนบอลก็ไม่น่าจะอิ่มเอมใจสักเท่าไหร่นะครับและเกือบจะแน่นอนแล้วนะครับว่าจะได้ไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งในฤดูกาลหน้า พวกเขาไปได้ไกลกว่าเดิมในศึกคาราบาวคัพในปีนี้และยังคงอยู่ในการแข่งขันในฟุตบอลยุโรปด้วย ทีมของมิเกลอาร์เตต้าครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน จากทีมที่ขาดความเป็นระบบ และมีผู้เล่นซีเนียร์ที่ค่าตัวและค่าเหนื่อยเนี่ยสูงเกินจริงนะครับกลายเป็นกลุ่มนักเตะที่กระหายในชัยชนะ และกำลังไล่ล่าความสำเร็จในระดับสูงสุดอาร์เซนอลตอนนี้ครับสามารถดึงดูดนักเตะระดับโลกจ่ายค่าตัวได้ และมีหนึ่งในโค้ชที่ดีที่สุดคอยคุมทีมอยู่ ตลาดซัมเมอร์ที่สำคัญและสถานะการเงินที่แข็งแกร่ง ซัมเมอร์นี้ครับจะเป็นอีกช่วงเวลาสำคัญของอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลรู้ดีครับว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น การหากองหน้าตัวใหม่เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ รวมถึงการเสริมคุณภาพความลึกในตำแหน่งปีก นอกจากนี้ครับแดนกลางก็ต้องการการเติมเต็มนะครับเมื่อโทมัสปาเตและจอร์จินโยเตรียมอำลาทีม ส่วนตำแหน่งผู้รักษาประตู รายาเนี่ยเป็นเพียงตัวเลือกเดียวที่มีสัญญาถาวรอยู่ในตอนนี้ แน่นอนว่าทั้งหมดนี้นะครับต้องใช้เงินมหาศาลนะครับโดยเฉพาะเมื่อซื้อผู้เล่นระดับท็อปแต่ข่าวดีคืออาร์เซนอลไม่มีปัญหาด้านการเงินเลยนะครับการกลับมาเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกครับช่วยเพิ่มรายได้ให้กับสโมสรรวมถึงความต้องการของแฟนบอลในการเข้าชมเกมที่สนามเอมิเรตสเตเดียมซึ่งปัจจุบันขายหมดทุกนัดไม่ว่าคู่แข่งจะเป็นใคร นอกจากนี้ครับอาร์เซนอลทำผลงานได้ดีในรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโดยมีรายได้จากการแข่งขันในยุโรปนะครับมากกว่า 45 ล้านปอนด์และตัวเลขนี้ยังคงเพิ่มขึ้นต่อไป สโมสรครับยังได้รับเงินเพิ่มจากสัญญาลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดและระบบยูฟ่า Coefficient Value Pillar นะครับซึ่งทำให้รายได้รวมจากผลงานในสนามสูงกว่า 111 ล้านปอนด์มากกว่าปีที่แล้ว และมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอีก รายได้จากการขายนักเตะและโครงสร้างค่าเหนื่อย การขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็เป็นจุดเด่นสำคัญ อาร์เซนอลทำเงินได้มากกว่า 50 ล้านปอนด์ครับจากการขายเอมิล สมิธโรและเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียซึ่งเป็นเด็กปั้นมาจากอะคาเดมี่สโมสรนะครับจึงสามารถบันทึกกำไรจากการขายนี้ได้เต็มจำนวนเนื่องจากไม่มีค่าตัวที่ต้องหักลบกัน บัญชีของสโมสรในปี 2023-2024 นะครับแสดงให้เห็นว่าค่าเหนื่อยของทีมเพิ่มขึ้นแซงหน้ารายได้ แต่เป็นเพราะผลงานที่ดีขึ้น ไม่ใช่การใช้จ่ายเกินตัวแต่อย่างใดนะครับโบนัสสำหรับการไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกถูกจ่ายออกไปและจะเกิดขึ้นอีกในปีนี้ ซึ่งถือเป็นต้นทุนของการเป็นสโมสรระดับท็อปมากกว่าจะเป็นปัญหาได้นะครับ รายได้ของสโมสรนะครับเพิ่มขึ้น 32% ครับและแนวโน้มยังคงเป็นไปในทางบวกนะครับเมื่อจอร์จินโญ่และปาเต้อำลาทีม จะช่วยเปิดพื้นที่ค่าเหนื่อยให้กับนักเตะรายอื่นที่มีค่าตัวสูง ความพร้อมด้านกฎการเงินของยูเอฟ่าครับอาร์เซนอลครับยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีตามกฎ Squad Cost Ratio ของยูฟ่านะครับซึ่งกำหนดให้สโมสรนะครับใช้จ่ายได้ไม่เกิน 70%ของรายได้กับค่าเหนื่อย ค่าตัวนักเตะ และค่าตัวเอเย่นต์ตั้งแต่ฤดูกาล 2025-2026 นะครับ โดยปีนี้ยังสามารถใช้จ่ายได้ถึง 80%นะครับก่อนที่เพดานนั้นจะลดลงไปที่ 70%ในปีถัดไป แม้ว่าอาร์เซนอลนะครับจะใช้เงินซื้อผู้เล่นมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่ผลขาดทุนของสโมสรกลับลดลงจาก 52 ล้านปอนด์เหลือเพียงแค่ 17 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับ และตัวเลขนี้ก็ยังไม่รวมการขายสมิธโรและเอ็นเคเจีย ซึ่งจะช่วยให้มีงบเสริมทัพให้มากขึ้นในปีนี้ด้วยนะครับ อนาคตของนักเตะบางรายและทิศทางของตลาดนักเตะครับซัมเมอร์นี้ครับยังมีโอกาสขายนักเตะเพิ่มเติมโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับเลนโดทรอสซาและทราคิฮิโรโทมิยาสุ จะเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญาและอาจจะถูกปล่อยออกไปกาเบรียลเชซุสก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนครับแม้ว่าปัญหาบาดเจ็บอาจจะทำให้ย้ายทีมได้ยากขึ้น ส่วนคิแรนเทนี่นะครับจะย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวนะครับซึ่งคาดว่าจะกลับไปที่กลาสโกว์เซลติกนั่นเอง นักเตะกลุ่มนี้ต้องถูกแทนที่แต่ก็จะช่วยเพิ่มเงินทุนให้กับสโมสรทำให้สถานะการเงินของอาร์เซนอลยังคงแข็งแกร่งและมีแนวโน้มดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามครับอาร์เซนอลไม่มีนักเตะจากอะคาเดมี่พร้อมขายในทุกปีเหมือนกรณีของเฟรดินบารากุลนะครับซึ่งทำเงินให้กับสโมสร 25 ล้านปอนด์ดังนั้นพวกเขาไม่สามารถพึ่งพาการขายนักเตะเยาวชนเพื่อชดเชยการใช้จ่ายได้เสมอไป แต่ด้วยความสำเร็จในแชมเปี้ยนส์ลีกครับและการเติบโตของรายได้เชิงพาณิชย์สโมสรจึงยังอยู่ในสถานะที่มั่นคง ความท้าทายคือการรักษาสมดุลระหว่างการลงทุนและผลงานในสนาม ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ยากกว่าเดิม แต่อาร์เตต้ามีบทบาทสำคัญในการสร้างสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง และพร้อมใช้โอกาสนี้เพื่อยกระดับทีมอีกครั้ง ก็ต้องว่าการเงินตอนนี้นี่แข็งแกร่งสุดๆเลยนะครับสำหรับปืนใหญ่อาร์เซนอลของเรานะครับและนี่คือทั้งหมดของ Ohm Gunner นะครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้โอมลาไปแล้วสวัสดีครับ